ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู ปุ่มที่ไว้ใช้สำหรับการใช้งานของตู้นะครับ เริ่มต้นที่ปุ่มแรกก็คือปุ่ม Reset จะเป็นสีขาว ก็คือจะเป็นการ Reset ตู้ในกรณีที่ลิฟต์ค้างหรือว่าตู้เกิดปัญหาแล้วต้องการที่จะ Reset แล้วก็ปุ่มที่สองจะเป็นปุ่ม Full Load ก็คือปุ่มเติมสต็อกสินค้า แต่ว่าจะเป็นการเติมทั้งตู้เลยก็คือเติมสต็อกทุกช่องทุกชั้นของตู้ทั้งหมด แล้วก็ปุ่ม Service Mode จะเป็นปุ่มสีเหลืองก็คืออาจะเป็นการแก้ไขราคาแล้วก็แก้ไขปัญหาของเครื่องแก้ไข Error ตัวมอเตอร์ของติดตามช่องต่างๆครับผม แล้วก็ปุ่มที่สี่ก็คือจะปุ่มเป็นปุ่มฟังก์ชันแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าจะไม่ได้ใช้งานจะเป็นฟังก์ชันเสริมในอนาคต